สวัสดีค่ะ แกะกล่องจ้า แกะกล่องจ้า เอ สอง สาม ห้าจี นะคะ น้องใหม่ล่าสุดของ Samsung ค่ะ ตัวนี้ ห้าจี ราคาไม่เกินหมื่นนะคะ ลูกค้า ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า ไม่เกินหมื่นค่ะ ตัวนี้นะคะจะรองรับ ห้าจี นะคะ แล้วก็ได้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon ด้วยนะคะ Snap หกเก้าห้า จ้า เครื่องแรงเล่นเกมไม่สะดุดค่ะลูกค้า กล้องก็สวยนะคะ ตัวนี้กล้องจะอยู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะ การมีระบบการสั่นด้วยนะคะ เลนส์ wide ห้า นะคะ เลนส์ depth อ่าสองเลนส์ macro สอง ค่ะ กล้องหน้า แปด ล้านนะคะ หน้าจอจะกว้าง หกจุดหก อ่า หกจุดหก นิ้วนะคะ แล้วก็เป็น Full เอช ดี ด้วยนะคะ แล้วก็ความลื่นหน้าจอเนี่ยนะคะ ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ค่ะลูกค้า touch นี่ค่ะลื่นปื๊ดเลย ได้ ซี พี ยู Snap แถมความเร็วหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย แล้วก็แรมตัวนี้นะคะ เปิดมาเนี่ยเป็นแรมแปดนะคะ ต่อไปเป็นแรมแปดพัทค่ะลูกค้า ก็คือเทคโนโลยีใหม่สามารถอัพแรมเพิ่มได้อีก แปด ก็คือแปดบวกแปดเป็น สิบหก เลยนะ เออ โคตรคุ้มเลยจ้าลูกค้า แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ สินค้าพร้อมขายจ้า แวะมาร้านอินเลยนะคะ อยากขายค่ะ อยากขาย